สวัสดีครับ iProShop DIY คลิปนี้มี 1 ไอเดียการ DIY Smart Switch สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะชอบงาน DIY หรืออยากได้ Smart Switch ที่ยังคงรูปแบบการใช้งานแบบสวิตช์ทั่วๆไปอยู่ หรือบางท่านอาจจะอยากได้สวิตช์ประเภทที่ดูไม่ค่อยจะเหมือนชาวบ้าน ก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะครับ ซึ่งไอเดียของคลิปนี้เป็นการรวมร่างระหว่าง Smart Switch Zigbee Module แบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะรวมร่างเข้ากับ Zigbee Motion Sensor ทำการติดตั้งร่วมกับ หน้ากากสวิตช์แบบทั่วๆไปที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ โดยในส่วนของ Smart Switch Zigbee Module เนี่ยก็จะมีการ DIY เล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมได้เคยทำคลิปสั้นๆ ชี้จุดการจ้ำไฟ 3.3 โวลต์ ก็คือเราจะนำไฟที่ได้นะครับ ที่จ้ำออกมาเนี่ยมาจ่ายให้กับ Motion Sensor นะครับ แทนการใช้งานแบตเตอรี่นั่นเอง เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรายการอุปกรณ์อีกสักนิดนึงนะครับ ชิ้นแรกนะครับในส่วนของ Zigbee Switch Module -L รุ่นนี้นะครับลงท้ายด้วยขีด L คือไม่ต้องใช้ neutral นะครับ แล้วก็ ผมเลือกเป็นรุ่นที่เป็นสวิตช์2แก๊งนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับ Zigbee Motion Sensor อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลือกใช้นะครับ ว่าจะใช้เป็นยี่ห้อหรือว่ารุ่นไหน ในส่วนนี้ก็อาจจะต้องมีการต่อสาย ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ เราอาจจะต้องแยกตัวเซ็นเซอร์ออกมาจากแผงวงจรนะครับ เนื่องจากว่าในการนำไปติดตั้งกับตัวช่องอุดอะไรประมาณนี้นะครับ มันอาจจะติด นะครับ หรือว่ามันอาจจะติดตั้งได้ไม่แนบสนิทนะครับ อาจจะต้องมีการต่อสายเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งการต่อสายก็ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราเลือกใช้นะครับ บางรุ่นอาจจะจ้ำสาย 3 เส้นโยงออกมา บางรุ่นอาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นหรือว่ายี่ห้อที่เพื่อนๆเลือกใช้นั่นเอง ชิ้นต่อไปนะครับก็ต่อกันที่ตัวฝาอุดช่องว่างสวิตช์นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ วันนี้ผมก็จะใช้เป็น 3 ตัวนะครับ ซึ่งผมเลือกใช้เป็นรุ่นที่มีรูมาให้แล้วนะครับ แบบนี้ ก็คือมันจะเป็นรุ่นที่ใช้สำหรับใช้กับสายแลนหรือว่าใช้กับสายอากาศทีวีนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้ไซส์นี้นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยให้เราขยายรูได้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็เอาสว่านที่เป็นสว่านที่สำหรับเจาะรูนะครับมาก็ขยายออกมา มันก็จะเป็นไซส์ที่ติดตั้งร่วมกับตัวนี้ครับ เป็นตัวสวิตช์ Push Button Switch นะครับ เป็นไซส์ขนาด 16 มิลนะครับ แล้วก็จะมีไฟแสดงผลในตัว ซึ่งไฟแสดงผลเนี่ยให้เลือกใช้เป็นสวิตช์ที่ใช้ขั้วไฟแสดงผล 3-6 โวลต์นะครับ ทำไมต้องเป็น 3-6 โวลต์ ก็เนื่องจากว่าตัวสวิตช์ Zigbee Module รุ่นนี้รุ่นที่ไม่ใช้ neutral เนี่ยนะครับ เวลาเราต่อสวิตช์นะครับ สวิตช์ภายนอกเนี่ยก็คือระหว่าง Common ของสวิตช์กับ S1 หรือว่า S2 เนี่ยมันจะเป็นไฟ 3 ประมาณ 3 โวลต์ หรือว่า 3.3 โวลต์นะครับ เมื่อเราต่อจ้ำเข้ากับขั้วไฟของตัวสวิตช์ Push Button เนี่ย มันก็จะทำให้การแสดงผลของไฟตรงนี้ทำงานได้นั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับไอตัว ฝาช่องอุดกับ ตัวสวิตช์ push button เนี่ยโอเคมันใช้คู่กันแบบนี้ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะ DIY หรือว่ายุ่งยากในส่วนนี้ก็ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ครับ ก็เลือกใช้เป็นสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดาก็ได้ หรือว่าเป็นสวิตช์กริ่งแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมชอบสวิตช์กริ่งแบบนี้ ที่มันมีตัวเลือกให้เลือกแบบนี้ได้ก็เนื่องจากว่าตัว สวิตช์ Zigbee Module เนี่ยมันสามารถเซตหรือว่าตั้งค่าได้นะครับ ว่าจะให้ใช้ร่วมกับสวิตช์ใน ลักษณะประเภทไหนนะครับ อันนี้ก็ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราเซตที่ตัวสวิตช์ได้ อีกส่วนหนึ่งครับก็คือในส่วนของ หน้ากากครับอันนี้ก็เป็นหน้ากากแบบหน้ากากสวิตช์ทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกเป็นของ Panasonic เนี่ยนะครับ วันนี้มันมี 3 แก๊งใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกเป็น 3 ช่องแบบนี้ มันก็จะลงตัวแบบนี้พอดี โอเค ประมาณนี้นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็คือ เลนส์ของ motion sensor นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยตัว motion เนี่ยเขาจะมีเลนส์มาให้แบบนี้อยู่แล้ว แต่ไซส์มันถ้าเราเอามาใช้กันกับ ตัวช่องอุดเนี่ยมันจะลงกันไม่ได้ครับ ไซส์มันจะใหญ่กว่า หรือที่เราจะคุ้นเคยครับ เราอาจจะเห็นเป็นไซส์นี้ครับ มันก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมว่ามันเล็กเกินไปสักนิดหนึ่งนะครับ ผมก็เลยสั่งมาเป็นไซส์นี้ครับ 18 มิล สั่งจาก AliExpress ครับ ก็รอหลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ ราคาก็ไม่ถูกนะครับ ขายเป็นแพ็ค ผมสั่งมา 20 ตัวประมาณ 300 ก็เอาละครับ เพราะว่าผมคงจะ DIY อยู่หลายๆจุดภายในบ้านนะครับ ถ้าอันนี้ work นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ทั้งหมดภายในวันนี้ครับ หลังจากที่ทำการเจาะรูนะครับ ขยายเพิ่มเติมแล้วก็ประกอบเข้ากับฝาอุดนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็น 2 แก๊งซ้ายขวาแบบนี้นะครับ สวิตช์2ตัวตรงกลางก็จะเป็น motion sensor นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวสวิตช์ก็จะต่อแบบนี้นะครับ คือตัวสวิตช์เนี่ยมันจะมี 2 แก๊งใช่ไหมครับ 1 แก๊ง 2 แก๊งแบบนี้ ก็จะมีสาย 1 เส้นที่เป็น common จากสวิตช์นะครับ อันนี้ก็คือต่อถึงกันอยู่แล้วนะครับ โดยที่ ขา common ของสวิตช์เนี่ยก็จะเข้าที่ ขา NO ของสวิตช์1ขานะครับ แล้วก็จ้ำไปที่ ขั้วลบของหลอดไฟแสดงผลนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือจะต่อไปที่ S1 หรือว่า S2 นะครับ ที่ตัวสวิตช์ ซึ่งก็เข้าแต่ละแก๊งนะครับ ซึ่ง ตัว S1 หรือ S2 เนี่ยก็จะเข้าที่ขา NO อีกขาหนึ่งของสวิตช์นะครับ แล้วก็จ้ำไปที่ ขั้วบวกของ หลอดไฟแสดงผลนะครับ แบบนี้ อันนี้คือเวลาเราต่อสวิตช์เนี่ยไฟก็จะแสดงผลขึ้นมาที่ ด้านหน้าของสวิตช์ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ motion sensor นะครับ ผมก็จะเลือกไว้ที่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้เราอาจจะใช้กาวมาใช้ในการยึดเพื่อความ แน่นนะครับ ให้มันแน่นหรือว่ามั่นคงกว่านี้อีกนะครับ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว motion sensor ตัวเซนเซอร์ที่เราต่อออกมาจากแผง ของ motion sensor เดิมเนี่ยนะครับคือต่อสายแยกออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะยาวออกมาแบบนี้ อันนี้ก็ต้องดู mark ในการต่อนะครับ ของผมเนี่ยเป็นของ Tuya นะครับ motion ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะมี mark ซึ่งตัวเซนเซอร์ก็จะมี mark บอกอยู่ แบบนี้นะครับ ก็คือให้เราดู ขาเดิมนะครับตำแหน่งขาเดิมนะ ต่อให้ตรงขาเดิมนะครับ ก็ดู mark ตรงนี้เป็นหลักนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอามาล็อกกับตัวเลนส์นะครับ ตรงนี้ก็จะมี mark บอกอยู่นะครับ ก็จะมีร่องเพื่อความแน่นนะครับ ก็คือจะลงร่องตรงนี้ติ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในบล็อกนะครับ ส่วนสายที่จ้ำเนี่ยเป็นสายแลนนะครับ เอามาตัดนะครับ มันก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นสายอ่อนติดตั้งได้ง่ายนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไฟเลี้ยงครับ ไฟเลี้ยงที่เราต่อเป็นไฟ 3.3 โวลต์มาจาก วงจรภายในนะครับของ Zigbee Switch Module เนี่ยนะครับ ก็จะมาต่อเข้ากับไฟเลี้ยงให้กับ Motion Sensor เดิมนะครับ เดิมมันจะเป็นขาของขั้วแบตนะครับ แต่นี้ผมเอาขั้วแบตขาขั้วแบตออกนะครับ แล้วก็จ้ำตรงไปที่ตรงจุดต่อตรงนี้เลยนะครับ บวกลบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์สำหรับเข้าโหมด pairing หรือว่าจับคู่เข้ากับ ระบบ Smart Home ของเราเนี่ยนะครับ จะเป็น Gateway หรือว่าจะเป็น Zigbee Bridge อะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับระบบที่เราใช้นะครับ ก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ จับคู่เหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนติดตั้งเนี่ย ผมก็จะต้องมีการปิดนะครับ อาจจะใช้ท่อหดมาหุ้ม เพื่อกันการไป ลัดวงจรกับ ตัวบล็อก อาจจะเป็นบล็อกโลหะนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ดูการต่อวงจรก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ที่เหลือก็จะเหลือการนำไฟเข้านะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ง่ายๆครับ Line in ก็คือจากสวิตช์เดิมมาเข้าที่ Line in จากนั้นก็ Output ก็คือ L1 กับ L2 ไปที่หลอดไฟ 2 จุดเท่านั้นเองนะครับ เสร็จแล้วต้องมา test กันสักหน่อยนะครับ โดยผมตอนนี้ต่อวงจรเพื่อทดสอบสวิตช์ที่เราได้ DIY กันไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ neutral นะครับ ดังนั้น neutral เราก็ต่อตรงที่ขั้วหลอด เนื่องจากว่ามันมีแค่หลอดเดียว แล้วก็เราไม่ได้ใช้ neutral ตอนนี้หลอดมันจะมีอาการกระพริบเล็กน้อยนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวลายนะครับ ลายเราก็เข้าที่ L นะครับ ก็คือเป็น line in แล้วก็ตอนนี้ผมต่อแค่หลอดเดียวก็คือเป็น L1 นะครับ ออกจาก สวิตช์ก็ไปที่ตัวหลอดไฟนะครับ ลายไฟก็มีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็เป็นของ ส่วนของสวิตช์ที่เรา DIY ไปนะครับ อันนี้เราก็ต่อเข้ากับ จุดต่อสวิตช์นะครับ ก็คือ Common สายสีดำเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ Common ตัว S1 กับ S2 ก็เข้าสวิตช์แต่ละตัวนะครับ ก็ตาม terminal เลย ส่วนของ Motion Sensor ก็เป็นไฟเลี้ยงนะครับ 3.3 โวลต์ เข้าแบบนี้แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ท่อหดหุ้มไว้นะครับป้องกันตัววงจรนะครับ แล้วก็ตัว Motion เราก็มาล็อกเข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวเลนส์ ครับ แล้วก็ผมก็จับคู่หรือว่า add เข้ากับระบบที่ผมใช้คือผมใช้เป็น Home Assistant อยู่นะครับ ที่ตัวสวิตช์นะครับก็จะมีไฟแสดงผลแบบนี้นะครับ ก็ตามวงจรที่เราต่อไป เวลากด ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สั่ง on สั่ง off อันนี้ก็มีอาการกระพริบเล็กน้อยก็คือเราไม่ได้คร่อม C หรือว่าหลอดมันมีวัตต์ต่ำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้วงจรใช้งานได้ครับ ในส่วนของ motion ก็ทำงานได้นะครับ ตามที่ได้ test แล้วก็ มีการตรวจจับได้อยู่ สำหรับการติดตั้งนะครับ ผมก็จะมาติดตั้งแทนสวิตช์เดิมนะครับ ซึ่งของเดิมเนี่ยเป็น Sonoff T0 นะครับ 2 แก๊ง จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวนี้ใช้งานดีนะครับ แล้วก็เป็น ตัวที่ผมแฟลชเป็นเฟิร์มแวร์ Tasmota ใช้กับ Home Assistant อยู่ นะครับ แต่ว่า ก็คืออยากจะประหยัด IP Wi-Fi นะครับ ก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็นสวิตช์ Zigbee แทนนะครับ พร้อมกับ มีการ DIY นะครับ ใส่ Motion Sensor พ่วงเข้าไปตามที่ได้ DIY ไปข้างต้นนะครับ ของเดิมนะครับ สวิตช์เนี่ยใช้ neutral ด้วยนะครับ ซึ่งตัวใหม่ที่เรา DIY ไปเนี่ยเป็นรุ่นที่ไม่ได้ใช้ neutral ดังนั้น ตัว neutral ก็ไม่มีประโยชน์ครับ ตอนนี้เราก็จะพันเก็บเอาไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของสายไฟนะครับ หรือว่าลายไฟที่เราจะใช้ ก็จะมี 3 เส้นนะครับ ก็จะมี แก๊ง 1 แก๊ง 2 นะครับ ก็ต่อไป กับหลอดไฟ 2 จุดนะครับ แล้วก็มี line in นะครับ 1 เส้น เป็นไฟเข้านะครับ ซึ่งเราก็ต่อเข้าตาม terminal ที่ตัวสวิตช์ได้เลย จากนั้นเราก็เก็บสายครับ ม้วนให้เรียบร้อยครับ สายมันมีขนาดเล็กนั้นก็เก็บค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรก็ดูว่าอย่าให้มันมีส่วนไหนเป็นลัดวงจรก็แล้วกัน ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกอบเข้าไป ครับ ก็ขันสกรูครับ 2 ตัวยึดหน้ากาก ก็ไปเปิดไฟนะครับ ไปจ่ายไฟกลับมานะครับ เดี๋ยวเราจะ ทดสอบการทำงานกัน หลังจากที่ on breaker นะครับ จ่ายไฟกลับมาแล้วเนี่ย ที่ตัวสวิตช์ก็จะมีไฟแสดงผลขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ เอามาลอง test on ก็สามารถใช้งานได้ครับ แบบนี้ หรือเพื่อนๆจะเลือกใช้เป็นสวิตช์อีกหนึ่งรูปแบบก็ได้นะครับ ผมลองต่อโดยใช้ สวิตช์กริ่ง Panasonic นะครับ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ การจัดเรียงตำแหน่งของสวิตช์กับ Motion เนี่ย ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมแต่ละท่านนะครับ ผมลองเอา Motion ไว้ตรงกลางแล้วเนี่ย มันดูไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาเรียงเป็นแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละท่านนะครับว่าจะชอบในลักษณะไหน ครับ test การทำงานก็สามารถใช้งานได้ครับ ในส่วนของฟังก์ชันการตั้งค่าตัวสวิตช์นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์2แก๊งนะครับ แล้วก็จะมี การตั้งค่าเกี่ยวกับ สวิตช์ type ให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ toggle หรือว่าเป็นแบบ state หรือว่าเป็นแบบ momentary นะครับ โดยลักษณะสวิตช์ที่เราเลือกใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็ให้ตั้งค่าเป็นแบบ momentary นะครับ ก็คือเป็นแบบกดติดปล่อยดับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆใช้แบบสวิตช์ป๊อกแป๊กธรรมดาก็ตั้งค่าเป็นแบบ state นะครับ หรือว่า อีกแบบก็คือเป็นแบบ toggle อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะการนำไปใช้นะครับว่าจะต่อกับสวิตช์แบบไหนนะครับ เราก็จะมีการจดจำนะครับสถานะก่อนที่ ไฟดับก็สามารถจดจำ state ได้นะครับ อันนี้ก็ไปตั้งค่าเอาได้นะครับ ทั้งในแอป Tuya ก็สามารถตั้งค่าได้แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น motion sensor นะครับ ที่พ่วงเข้าไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็น โมเดลตามนี้นะครับ ข้อมูลก็สามารถอ่านออกมาได้ตามนี้ แบตเตอรี่ก็ 100% นะครับ เพราะว่า เราใช้ไฟเลี้ยงจากตัว Zigbee Switch Module นะครับ ก็ตัดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปได้เลยครับ ไฟเต็มร้อยตลอด ในส่วนของข้อมูลที่ ถ้าเราไปดูใน Integration MQTT นะครับ ตัว device ก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันครับ เราก็สามารถไป config ในส่วนของ การจำค่าก่อน ก่อนไฟดับก็ตั้งค่าได้เหมือนกันครับตรงนี้ แล้วก็ switch type ก็ตั้งค่าได้ในรูปแบบเดียวกันนะครับ ก็มี 3 แบบให้เลือก ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆจะเลือกตั้งค่าที่ส่วนไหนนะครับทำได้เหมือนกันสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Home Assistant อยู่ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ iProShop DIY ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ